อาจารย์ดอกเตอร์ yasothara สิริ สิริภาปปภากร
จะหักไหมล่ะ ผมรหัสอันนี้ขับรหัส
กับผมอาตมาภาพพระเด่นชัยธรรมวชิโร นักศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนรุ่นที่เก้านะครับ วันนี้กับผมจะได้มานำเสนอ ในหัวข้อการศึก ศึกษางานประเพณีประจำปีจังหวัดสุรินทร์กรณีศึกษาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง บทนำนะครับการ ศึกษาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ศึกษาประวัติ ความเป็นมาของพญาสุรินทร์และศึกษาประเพณีที่เกี่ยวกับพญาสุรินทร์ อนุรักษ์สืบสานประเพณีไม่ให้สูญหายและเผยแพร่ประเพณีให้ เป็นที่รู้จักสู่ คนทั่วโลก ประเพณีอาจเลือนหายหากไม่อนุรักษ์ไว้นะครับ วัตถุประสงค์ ในการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง สอง เพื่อศึกษางานประเพณีประจำปี ของจังหวัดสุรินทร์ สาม เพื่อวิเคราะห์คำสอนที่ปรากฏในงานประเพณีประจำปีของจังหวัดสุรินทร์ ขอบเขตการศึกษา ด้านเอกสารเป็นการศึกษาข้อมูลที่ได้จากหนังสืองานวิจัย บทความทางวิชาการที่เสนอไว้ในแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ที่มีความเกี่ยวข้องได้แก่บริเวณพื้นที่ของ จังหวัดสุรินทร์ความเชื่อความศรัทธาที่มีความเกี่ยวข้องและงานประเพณีประจำปีคำสอนในพิธีกรรมเป็นต้น ด้านพื้นที่คืออนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และร้านขายเครื่องสักการะบูชาใน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ด้านกลุ่มประชากรผู้ให้ข้อมูลได้แก่เทศบาลเมืองสุรินทร์ผู้มีประสบการณ์โดยตรงผู้ที่มาทำพิธี และประชาชนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนักวิชาการท้องถิ่น ขอบเขตในการ ขอบเขตด้านระยะเวลา สี่ถึงห้า ธันวา สองห้าหกห้า ถึงกุมภาถึงเดือนกุมภาสองห้าหกหกระยะเวลา สามเดือน ขั้นตอนการศึกษาได้ลงพื้นที่สำรวจตาม บริบทพื้นที่ต่างๆที่สำคัญของ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์และศึกษาประวัติความเป็นมาของพญาสุรินทร์ และพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่สามารถให้ข้อมูลที่ มีความสำคัญเกี่ยวกับ พิธีกรรมและประเพณีต่างๆว่าแต่ละปีมีช่วงเดือนไหนที่ จัดกิจกรรมหรือพิธีกรรมประเพณีต่างๆที่จัดณบริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ และได้ทำการสัมภาษณ์เชิงลึกผู้ที่มาสัก การะ ขอพรหรือมาแก้บน เมื่อ ผู้นั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งตั้งใจไว้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนบุคคลที่มีความเชื่อความศรัทธาต่อพระยา พญาสุรินทร์ และผู้รู้พิธีกรรมและประเพณีต่างๆณบริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เป็นแหล่งการเรียนรู้จึงเป็นที่มาของการศึกษาในครั้งนี้ หนึ่ง สร้างแบบสัมภาษณ์ สอง ลงศึกษาในพื้นที่ สาม ศึกษาดูงานและสัมภาษณ์ สี่ รวบรวมข้อมูล ห้า จัดพิมพ์ข้อมูล เกณฑ์การจัดคัดเลือกพื้นที่ หนึ่ง เป็นพื้นที่ตั้งของอนุสาว อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ สอง เป็นพื้นที่ที่ชาวสุรินทร์ทำพิธีกรรมและประเพณีต่างๆ สาม เป็นพื้นที่ชาวสุรินทร์ให้ความเคารพนับถือต่อท่านพญาสุรินทร์ สี่ เป็นการสืบทอดพิธีกรรมและเผยแพร่ประเพณีให้ คนทั้งโลกได้รู้วัฒนธรรมและประเพณีชาวสุรินทร์ ห้า ชอบในการจัดพิธีกรรมและประเพณีดูมีเป็นมนต์เสน่ห์ เป็นความชอบส่วนบุคคล หก สะดวกสะดวกต่อการวิจัยไม่เดิน ทางไปไหนไกลประหยัดค่าใช้จ่าย มาดูความเป็นประวัติความเป็นมานะครับ ประวัติความเป็นมาของพญาสุรินทร์แบบฉบับย่อนะครับ ประวัติ ความเป็นมาของพญาสุรินทร์ในสมัยอยุธยามีชาว ชาวไทยพื้นเมืองกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกตนว่าสวย หรือกุยหรือกุย เป็นกลุ่มชนที่มีความรู้ความสามารถในการจับช้างป่ามาเลี้ยงไว้ใช้งานได้แบ่งกลุ่มมาตั้งถิ่นฐานอยู่ปกพวกด้วยกัน ในเขตจังหวัดสุรินทร์ ต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยสอง มีช้างเผือกแตกโขลงออกจากเมืองหลวงหนีเข้าป่า สมเด็จพระพรหมพระบรมราชาธิราชที่สามสมเด็จ พระที่นั่งสุริ ยามรินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้โปรดเกล้าให้ติดตามช้างเผือก เซียงกุมซึ่งเป็นหัวหน้าชาวสวย ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ บ้านเมือง อีก ที่บ้านเมืองที่ได้
เมืองทีไหม
เออบ้านเมือง
เมืองที
เออน่าจะใช่ สงสัยตก บ้านเมืองที ได้ช่วยเหลือในการติดตามช้างเผือกเซียงปุมจึงได้โปรด ช้างเผือกเซียงปุมจึงได้โปรดเกล้าให้เป็น หลวงหลวงพระยาสุรินทร์ภักดีให้ปกครองหมู่บ้านเดิมขึ้นตรงต่อเมืองพิมาน อนุสาวอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางพุ่มสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานระลึกถึงผู้สร้างเมืองท่านแรกซึ่งเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของเมืองสุรินทร์ อนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ ที่ทางเข้าเมืองสุรินทร์ทางด้านใต้ตรงบริเวณกิโลหลักเมืองที่ศูนย์ที่ถนนสุรินทร์ปราสาท เป็นบริเวณ เคย เป็นบริเวณที่เคยเป็นกำแพงเมืองชั้นใน ของตัวเมืองสุรินทร์ อนุสาวรีย์เป็นรูปหล่อทองเหลืองลมดำสูง สองจุด สอง สอง เมตร ยืนหันไปทางทิศทิศใต้มือขวาถือง้าว สะพายดาบคู่ บนหลังแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายของเจ้าเมือง ชั้นพญาในชุดออกศึก หล่อด้วยทองเหลืองลมดำ ฐานอนุสาวรีย์มีภาพนูนสูง ปูนปั้นเกี่ยวกับ เรื่องช้างเผือกที่หายมาจากกรุงศรีอยุธยาใน รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต รูปปูนปั้นด้านหน้าเป็นเหตุการณ์ จากที่ท่านได้รับพระราชทานบำเหน็จ ความชอบเป็นหลวง สุรินทร์ภักดี หลังจากที่ได้ช่วยจับช้างเผือกแล้วนำส่งกลับกรุงศรีอยุธยาแล้วท่านได้นำทหารชาวสุรินทร์ร่วมรบกับกองทัพหลวง ในการสงครามกับเขมรหลายครั้งจึงมี ความดีความชอบจนได้รับพระราชทาน บรรดาศักดิ์ให้เป็นพระยาสุรินทร์ภักดีและพระยาสุรินทร์ภักดี ตามลำดับ วางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหา พุทธศักราช สองพัน สองร้อยห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และอัญเชิญรูปปั้นขึ้นประดิษฐานบนแท่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยมีนายเสนอมูลศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในขณะนั้นเป็นประธานในพิธี อนุสาวรีย์แห่งนี้ได้ทำพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด งานพิธีลำลำบวงสรวงสืบทอดสืบศรัทธาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ระหว่างเดือนเมษาที่บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง พุ่มเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก นายสุวพงศ์กิติ พัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน บวงสรวงและ บวงบวงสรวงพญาสุรินทร์ ภักดีศรีณรงค์จางวางพร้อมด้วยนายสมเมือง ตันทเลขารอง นายกรัฐ นายรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุรินทร์ร่วมกัน ขึ้นเปลี่ยนผ้าคาดเอว โดยได้ทำพิธีบวงสรวงสังเวยสังเวยด้วยเครื่องเซ่นคาวหวานต่างๆโดยมีประชาชนนับหมื่น คนร่วมพิธี อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทางเทศบาลเมืองสุรินทร์จัด งานฉลองสืบศรัทธาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่เก้าประจำปีมีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์ หลังจากนั้นเป็นการรำบวงสรวง พญาถวายพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางของนักแสดงชายหญิงนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าคหบดีและประชาชนชาวสุรินทร์ จากทั้งสิบเจ็ดอำเภอ จำนวนกว่าหมื่น หนึ่งหมื่นคนแต่งกายด้วย ด้วยชุดลำแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอนุ่งผ้าไหมพื้นเมือง สุรินทร์ทำให้ภาพที่ออกมา สวยงามอลังการแสดงความ แสดงออกด้วยความด้วยแรงศรัทธา ที่ต่างเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ประจำเมือง สุรินทร์ ตลอดทั้งบารมีของผู้สร้างเมืองสุรินทร์คนแรก จะได้รับทราบถึงการบวงสรวงจึงบันดาลให้เกิดแต่สิ่งดีๆการรำบวงสรวง ด้วยจำนวนคนมากสร้างความสวยงามและความยิ่งใหญ่ อลังการด้วยแรงศรัทธาทุกตารางนิ้วบริเวณอนุสาวรีย์ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้ จึงเนืองแน่นไปด้วยนางรำที่เป็นชาวสุรินทร์แต่งกายด้วย ด้วยการนุ่งห่มผ้าถุงผ้าสโลงไหมและใส่เสื้อสีเขียวสี สีเหลืองและสีต่างๆตามสีของอำเภอของตน และ ทัดดอกทานตะวันรำบวงสรวงพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรกสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนผู้มาเข้าร่วมงานเป็นอย่างมากตลอดระยะเวลา เกือบห้าสิบนาทีของการรำงานระลึก งานวันที่ระลึกพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางและวันทำบุญเพื่อแผ่นดินไทย อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ศรีณรงค์จางวางได้เปิด เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในวันที่ สิบสาม ของทุกปี สิบสาม เมษายน ของทุกปี จึงมีการจัดงานระลึกถึงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และเป็นวันทำบุญเพื่อแผ่นดินไทย ณ ลานหน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง โดยจะมีพิธีวางพวงมาลาเพื่อสักการะพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง จากส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งอีกวันหนึ่ง คือวันทำบุญเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้ลูกหลานได้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขมาจนกระทั่งทุกวันนี้ งานมหกรรมแห่เทียน เข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้าง การเปิดงานมหกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างประจำปีอย่างเป็นทางการจัดขึ้น พร้อมจัดขบวนแห่และประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาจาก สิบเอ็ด คุ้มวัด ที่ประดับตกแต่งสวยงาม พร้อมทั้งขบวนฟ้อนรำศิลปะวัฒนธรรมสามชนเผ่าเขมรสวยกุย และยิ่งใหญ่ด้วยขบวนช้างพายงาสวย เก้าเชือก ที่ด้านบนประดิษฐ์ประดับด้วยรูปพระบรมสารีริกธาตุ รูปพระพุทธรูป รูปพระพุทธชินราช และรูปเกจิอาจารย์ที่ชาวสุรินทร์ให้ความเคารพนับถือ พร้อมทั้งขบวนช้างแฟนซีที่ประดับตกแต่งสวยงาม หลากสีสันอย่างยิ่งใหญ่ จำนวนกว่า สามสิบ เชือก โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้จัดขึ้นร่วม ได้จัดเข้าร่วม ได้จัดเข้าร่วมงาน เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก สำหรับมหกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาตักบาตรบนหลังช้าง จังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ เทศบาลเมืองสุรินทร์ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้กำหนดขึ้นจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แต่ต้องหยุดจัดงานมาสองปีเนื่องจากสถานการณ์สถานการณ์ระบาด ของโควิด โรคโควิด สิบเก้า และในปีนี้ได้กลับมาจัดขึ้นอีกครั้งเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยให้คงสืบไป ซึ่งจัดงานในแต่ละครั้งจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่อื่น เนื่องจากมีการนำช้างซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวสุรินทร์เข้าร่วมพิธีในการแห่เทียนพรรษา สร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานในแต่ละปีเป็นอย่างมาก ก่อนที่ในวันถัดมาจะมีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรบนหลังช้างหนึ่งเดียวในโลก โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่นั่งบนหลังช้างออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวต่อไป ประเพณีแซนโดนตา บูชาบรรพบุรุษเมือง ขึ้น สิบสี่ ค่ำ แรม สิบสี่ ค่ำขึ้นเดือน สิบ ของทุกปี ในระหว่างเดือนกันยาจังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานประเพณีแซนโดนตา ณ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ โดยให้ชาวชุมชนแข่งขันประดิษฐ์แข่งขันประเพณีแซนโดนตา ทุกอำเภอทั่วจังหวัดสุรินทร์ มีประชาชนเข้าร่วมหลากหลายพันคนอย่างล้นหลาม ในการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประเพณีแซนโดนตาและแซนโดนตาพระบรรพบุรุษประจำปี โดยการกล่าวต้อนรับและโดยโดยการกล่าวต้อนรับของท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สำหรับปีนี้ขบวนขบวนแห่โดนตาที่ได้รับชนะเลิศได้แก่ชุมชนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ การประกอบพิธีกรรมบายเบนเครื่องเส้นไหว้ การประกอบพิธีกรรมที่วัดประกอบด้วย อาหารคาวหวานผลไม้เครื่องดื่มได้แก่ปลานึ่งปลาย่างหมูย่างไก่ย่าง แกงวุ้นเส้นแกงกล้วยต้มยำไก่ลาบหมูไก่นึ่ง ซึ่งต้องเป็นไก่ทั้งตัวเอาเครื่องในออก อาหารหวานได้แก่ข้าวต้มมัดใบมะพร้าวขนมเทียนขนมนางเล็ดขนมโชคขนมดอกบัวขนมกล้วยข้าวกระยาสารทผลไม้ได้แก่มะพร้าวอ่อนกล้วยส้ม
อะไรคือขนมกรอย
ขนมกล้วยเหรอครับขนม
โรย
ดอก
โรยแล้วบอกว่าไว้
ขนม <laughs> ขนมดอก
เขียนยังไงขนมโรย
ขนมดอกบัว
อันนั้นขนมโชก
ใช่ป่ะขนมกล้วยคือขนมอะไรจ๊ะข้าว
ขนม โรยคือขนม
ก้อนก้อน
ฮะ
เหมือนลูกส้มอ่ะก้อนก้อนลูกส้มข้างในก็ใส่
ก็ขนมไข่เหี้ยไข่หงส์อ่ะ
ขนมไก่หงส์
ใช่ไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละไข่เหี้ยไข่หงส์แล้ว
ขนมคอเชียร์ก็เอาขนมรัดดู
รอ
ขนม
ข้างในจะมีมะพร้าวเนาะใช่ไหม
ขนมครกนี่เป็นภาษาอะไร
มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าว
โรเป็นเขมรส้ม
ใส่ใส่มะพร้าว
ลูกข้าวส้มลักษณะลูกข้าวส้ม
อ๋อ
ไอ้เนี่ย
อีกอีกห้านาทีนะคะอาจารย์
ไอ้เนี่ย แต่มัน
เป็นต้น
เร็วๆพอแล้วนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนสไลด์เลย อะไรมันเยอะแยะหมด
อะไรเขาสิ่งนี้
นะ อ่ะ
เอาดิ
ต่องาน
พอแล้ว นี่
อ่ะงานต้อนรับช้างนะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาแก่ท่านอื่นงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างจังหวัดสุรินทร์ได้จัดงานต้อนรับ และเลี้ยงช้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสามห้า ณ บริเวณหลังสถานีรถไฟ โดยจัดขึ้น ก่อนวันแสดงช้างจริงสองวันต่อมาได้ย้ายสถานที่ จัดงานมาบริเวณสี่แยกน้ำพุกลางตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบ ปีของการแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จึงได้มี ส่วนร่วมในการจัดต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างเป็นครั้งแรกและได้เปลี่ยนสถานที่จัดงาน ไปจัดบริเวณหน้า โรงเรียนสิรินธรต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้เปลี่ยนไปจัดที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จำปาจวบจนปัจจุบัน การจัดงานมีความยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับการบันทึกลง Guinness Book World Record ให้เป็นงาน ต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ที่ใหญ่ที่ที่ใหญ่และยาวที่สุดในโลก มหัศจรรย์งานช้าง ประวัติความเป็นมา งานแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์เป็นที่รู้จัก กันโดย ทั่ว นักท่องเที่ยวชาวไทยและ ชาวต่างประเทศใน ใน <coughs> ในนาม สุรินทร์เมืองช้างโดยที่จังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มผู้เลี้ยงช้างเรียกว่ากลุยกลุยหรือสวยซึ่งมีความชำนาญในการจับช้าง มาตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นมรดกวัฒนธรรมที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษจนกระทั่งจนถึงถึงปัจจุบัน คือชุมชนชาวกุยเลี้ยงช้าง หมู่บ้านช้างในตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม อำเภอท่าตูมได้จัดงานฉลอง ที่ว่าการอำเภอเมือง อำเภอเมืองใหม่ นายวินัย สุวรรณกาศในอำเภอเมืองท่าตูมในสมัยนั้นจึงจัด ให้มีการแสดงช้าง ขึ้นในงานดังกล่าว ด้วยต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ อสท.ได้เข้าร่วมมีส่วนในการจัดงาน ช้างและยกระดับขึ้นเป็นงานประจำปีของชาติ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ต่อมาอส อสท และจังหวัดสุรินทร์ได้พิจารณาเห็นว่าการจัดงานที่ ในตัว จังหวัดจะอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ได้มากกว่าจึงย้ายงานมาจัดที่สนามกีฬา จังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้า ร้อย ห้า เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบัน คำสอนที่ปรากฏในงานประเพณีจังหวัดสุรินทร์ สามจุดหนึ่ง คำสอนที่ปรากฏในงานรำบวงสรวง สืบศรัทธาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางสอนให้มีการรักใคร่สามัคคีและมีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ สามจุดสอง คำสอนที่ปรากฏในงานระลึก พญาสุรินทร์ศรีณรงค์จางวางและ วันทำบุญเพื่อแผ่นดินไทย สอนให้มีความรักใคร่สามัคคี และมี ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษระลึกถึงบุญคุณที่ท่านสร้างคุณงามความดีแก่บ้านเมือง สามจุดสาม คำสอนที่ปรากฏใน งานมหกรรมแห่เทียนและตักบาตรบนหลังช้าง สอนให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไม่ให้สูญหายสืบสานประเพณีทางพุทธศาสนา ให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก สามจุดสี่ คำสอนที่ปรากฏใน ประเพณีเซนโดนตาเมือง แรมสิบสี่ค่ำ เดือนสิบของ ทุกปีสอนให้ รู้ถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและ ความสามัคคีของชาวสุรินทร์ ได้มารวมตัวกันเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ บรรพบุรุษที่ล่วงลับ สอง คำสอนที่ปรากฏในงานประจำ ประเพณีจังหวัดสุรินทร์ครับ สามจุดห้า คำสอนที่ปรากฏในงานต้อนรับ และเลี้ยงอาหารช้างสอนให้มีการ อนุรักษ์ วัฒนธรรม และอนุรักษ์สัตว์คู่บ้านคู่เมืองอย่างช้างไทยของเราด้วย สามจุดหก คำสอนที่ปรากฏในงานมหัศจรรย์งานช้างสอนให้อนุรักษ์ วัฒนธรรมและสืบทอดประเพณี และการสามัคคีร่วมเป็นหมู่คณะ สามจุดเจ็ด คำสอนทางกาย หมั่นทำแต่สิ่งดีๆละทิ้งความชั่วทั้งหลาย สามจุดแปด คำสอนทางวาจาการไม่พูดคำเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ สามจุดเก้า คำสอนทางใจไม่อยากได้ของผู้อื่นไม่คิดปองร้ายใครมีความเห็นชอบ สรุปนะครับงานประเพณีในงานประเพณีต่างๆที่จัดขึ้นณบริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์เพื่อ เพื่อประสานความร่วมมือ เสริมสร้างความรักใคร่สามัคคีระหว่างข้าราชการ ประชาชนชุมชนโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ ในเครือข่ายประเพณีและวัฒนธรรมมีเทศบาลเมือง และจังหวัดเป็นศูนย์ประสานงานเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริม สืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชุมชนในเขตเทศบาล เพื่อเพื่อส่งเสริมด้านวัดโรงเรียนและทำกิจกรรมร่วมกัน ในด้านการพัฒนาเพื่อพัฒนาในด้านในด้านเป็นแหล่งการท่องเที่ยว และมีการส่งเสริมงานประจำงานประเพณี และเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนพ่อค้าแม่ค้าให้มีรายได้ในช่วงการจัดกิจกรรม และสามารถให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักสินค้าพื้นเมืองของสุรินทร์ เช่นผ้าไหมสุรินทร์ หรือสินค้าโอท็อปในแต่ละชุมชน หรือสินค้าต่างๆที่ได้จัดมาขายในช่วงจัดกิจกรรมนั้นๆ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของฝากหรือนำไปใช้เอง และให้เป็นช่องทางในการตลาดให้กับชุมชนในเทศบาลเมืองสุรินทร์ในพื้นที่ในงานนี้ เช่น พิธีรำบวงสรวง ได้ให้ผู้เข้าร่วมในการรำบวงสรวง นุ่งผ้าถุงและสลงไหม เสื้อสีเขียวและคาดคาดคาดด้วยผ้าสีเหลืองที่สามารถหาซื้อหาเลือกซื้อได้ในชุมชนหรือบริเวณที่จัดงานในโซนที่จัดวางขายณลานอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างสวยงามครับ ก็จบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ท่านใดมีสิ่งใดจะเพิ่มเติมไหมคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สักประมาณหนึ่งคำถามก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ให้การนำเสนอของเพื่อนเราได้สมบูรณ์แบบนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเชียงนะคะ
ดูเลยผม
คือคือจะถามนะว่าเรื่องเกี่ยวกับพระยาสุรินทร์นะเพราะเพราะเพราะมันจะเกี่ยวกับชาวกุยของบ้านแพงด้วยตรงนี้ด้วยเพราะสมัยก่อนจะควบคุมทางส่วนมากทางศีขรภูมินะต้นต้นทาง เลยเลยคิดว่าที่ที่ว่าบูบูชาถวายของเจ้าพระยาที่ว่าอยู่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือที่ที่ว่าอยู่ทางรถไฟใช่ไหม ตอนตอนนั้นเขาบวงสรวงช้างหรืออะไรตอนหรือว่าบวงสรวงเฉพาะเป็นเป็นเทวรูปอะไรยังไงรูปปั้นหรือยังไงตอนนั้น
เทวรูปครับ
เป็นเทวรูปนะ
ครับรูปปั้นเพราะเรา
อ๋อ
อ่าเขาจะจัดอ่าเพื่อฉลอง
เป็น ครับ
อ่าเป็นของเจ้าเมืองนะครับเป็นรูปแรก
ครับ ตอนแรกที่เข้าใจว่าถวายเป็นรูปงานช้างเพราะว่า
ไม่ไม่ก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนที่เขาเสริมมาอ่าเสริมมาครับอ่าให้อ่าขึ้นชื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรแบบนี้
เสริมมาอ๋อครับ เพราะว่างานช้างเคยประมาณปีหนึ่งเก้า
ครับเพราะประเด็นที่สำคัญก็คือ
หนึ่งเก้าเคยมามามาดูที่สนามช้างตรงนี้นะแล้วก็มีการจัดที่ศาลากลางเป็นงานช้างแฟร์
ครับ
ตั้งแต่นั้นมา
ครับอ่าก็คือประเด็นก็คือเขาเกี่ยวกับพญาสุรินทร์อ่า
อ๋อตัวนั้นอย่างเดียว
ครับแล้วก็เป็นการเสริมคืออนุรักษ์ในเชิงท่องเที่ยวอ่าได้ย้ายมาจากท่าตูม
ครับผม
อ่าครับเมื่อก่อนเขาจะจัดงานอยู่ท่าตูมแล้วเขาอ่าพวกเทศบาลในจังหวัดเกี่ยวข้องกันในจังหวัดสุรินทร์เขา
การนำเสนอส่งเอกสารด้วยนะคะ
ย้ายมานะครับ
ครับครับครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เชียนมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะนำเสนอได้ค่ะส่งเอกสารมีเอกสารส่งเอกสารด้วยนะคะท่านใดที่นำเสนอแล้วส่งแบบรูปแบบการนำเสนอเข้าไปที่ไลน์ให้โยมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้คนหัวเลยเหรอ
บ่ได้
กดออกด้วยกดกดออกจากงานนี้ด้วยจะเป็น ไอ้ลง เอาแม่เขา เขาบอกไฟไหม